พอบ่ครับพี่น้องลึกซ้ำนี่เนาะ มาตรฐาน <laughs> ก็สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเสียเงินอีกแล้วครับมื้อนี้เนาะ พาพี่น้องไปซื้อใบผานมาใหม่ครับเนาะ คือตัวนี้เป็นใบผานที่ติดมากับรถพี่น้องถามว่ามันไถดีบ่ไถดีครับใบเป๊ะๆแบบนี้เนาะที่มันติดมากับผานโค้งผานเนาะพี่น้องผานตัวนี้เป็นผานที่ผมซื้อต่อมือมาคือกันพี่น้องที่นี่สามใบแรกมันจะเป็นใบเป๊ะเนาะใบหลังมันจะโค้งหน่อยนึงผมก็เลยเอาใบนี้ไป เทียบ เนาะพี่น้อง ว่า ย่ามไถผมตอนแรกผมก็สงสัยกันเลยพี่น้องว่าเป็นหยังเอ้าใบสุดท้ายมันคือสาดดีแท้ ลงมาเบิ่งคักๆใบสุดท้ายมันโค้งพี่น้องเนาะ ก็เลยเอาใบนี้ไปเทียบครับเนาะ นี่ พอดีเป๊ะ เนาะ แล้วผมจะพาไปเบิ่งขี่ไถระหว่าง ตัวนี้ กับใบโค้งหรือใบโอบเนาะพี่น้องคมนอกว่าง่ายใบตัวนี้คมนอกครับ ตัวนี้คมในเนาะพี่น้องเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งว่าขี้ดินมันสาดต่างกันแบบใด เนาะ ซื้อมาใบละ1,250ครับเนาะยี่ห้อ จานไถ3 มิตรพี่น้องเนาะ เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องงานเนาะ ผมลืมบอกพี่น้องอย่างหนึ่งใบตัวนี้จะเป็นใบคมนอกโค้งน้อยนะครับถ้าคมนอกโค้งปานกลางจะเป็นของผานบุกเบิกตราช้างที่เป็นขาตัวนี้สีดำนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นใบคมนอกโค้งมากจะเป็นใบของผานพ่วนครับพี่น้องเนาะ แล้วก็ถ้าจะโค้งหน่อยก็นี่จะเป็นใบคมในครับเนาะพี่น้องจะเป็นใบคมในคมนอกคือคมตัวไหนนี่ครับคมนอกคือคมอยู่ด้านนี้ถ้าคมในจะคมอยู่นี่เนาะพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง ทีนี้เรามาบอกหอดวิธีตั้งหางกันก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ทีนี้ผานตราช้างใส่กับ50แรงโซ่ข้างซ้ายข้างขวาเขาสิบังคับให้มันมาพอดีอยู่แล้วพี่น้องเนาะก็คือมันสิอยู่ซ้ำกันระหว่างล้อเนาะพี่น้องคือซ้ายกับขวาแต่ผมเบียดมาทางซ้ายหน่อยนึงครับเนาะแขนกลางผมใส่หูกลางตัวนี้พี่น้องตัวนี้มีหูเดียวบังคับครับเนาะอันนี้คัดไทยเขาตั้งมาตั้งแต่ผมซื้อต่อมือมาแล้วเนาะพี่น้องก็เลยบ่ได้ตั้งตรงอยู่แล้วครับเนาะ ที่นี่ ผานลูกหนา ให้ลอยจากพื้นประมาณ1ฝ่ามือครับเนาะพื้นที่ทางหลังมันต่ำครับพี่น้อง ที่นี่ทางหน้ามันก็เลยสูงแค่นี้เนาะ ที่ตั้งครับเนาะ บ่มีอิหยังมากมายครับผานสามเนาะ แขนกลางกับค่ายอยู่ประมาณนี้ ไปฮะพี่น้องไปลุยกันดีกว่าครับ เบาเวินๆเลยพี่น้องเนาะใส่ใบโค้งเนาะ ครับ เบิ่งพี่น้องครับ สาดดีขนาดเลย คนละเรื่องเลยครับกับผานตัวเก่าเนาะ อย่างจังเลยพี่น้อง แรงตรงดีกว่าเก่าครับ